1 2 3แล้วก็ลุยกันเลยเนาะ
4 5 6ไปเลยอ่ะ โอเคอ่ะ
เอายัง
เอาละ
พร้อม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเปี่ยมรักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีของดีที่โรงเรียนที่เป็นคุณสมบัติก็คือว่าเป็น asset ที่สำคัญนะครับเป็น สิ่งที่เราหลายคนอยากจะได้นะครับคือการบริหารจัดการมันสมองของน้องๆนะครับที่จะ ใช้ balance braining เขาเรียกนะครับที่ใช้ในการฝึกด้วยจินตคณิตนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับอนุบาลเปี่ยมรักวันนี้นะครับเราจะมาดูว่านะครับน้องๆที่ไปชนะเลิศภาคใต้ที่การแข่งขันจินตคณิตนะครับที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่จัดมาแล้วนะครับปรากฏว่าวันนี้ได้ถือโอกาสมาเยี่ยมชมโรงเรียนนะครับก่อนที่จะไปพูดคุยกับทางผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็อาจารย์ผู้สอนนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชม ดูฝีไม้ลายมือแชมป์ภาคใต้ของจินตคณิตนะครับอ้าวน้องลุย นี่คนนี้แชมป์นะครับสำหรับคน น้องเสื้อม่วงนี่เดี๋ยวจะจบแล้วจะสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเร็วมากครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่าช้างเผือกนะครับช้างเผือกเกิดอยู่ในป่านะครับวันนี้เรามาเจอช้างเผือกที่ โรงอำเภอพนมนะครับโรงเรียนอนุบาล เปี่ยมรักนะครับ ของ ท่านวิรัตนะครับท่านผอ.วิรัตตอนนี้ก็อยู่กับเราและกำลังดูอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเสร็จจากที่น้องทำเสร็จแล้วเนี่ย เอาแถวเดียวก็พอนะลูกทำแถวเดียวก็พอใครทำเสร็จก่อนยกมือเลย นะครับเอาแถวเดียวพอ น่าจะเห็นว่าแชมป์นี่ไปจะจบแล้วนะครับ นะครับ ดูเสียงรูดเนี่ยคนคู่แข่งนี่ตกตะลึงเลยนะครับเพราะว่า ทำเสร็จแล้วก็จะรูดกลับ reset หลักเข้าไปให้เป็นหลักปกตินะครับ ข้อสุดท้ายแล้วครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับใช้เวลาเท่าไหร่ครับหนู
3 นาที
3 นาที
3.5 วินาที
กับตัวโจทย์กี่ข้อครับอาจารย์ กี่ข้อครับแถวบนนี่กี่ข้อครับอาจารย์
25
25 ข้อใช้เวลา3 นาทีนะครับ เสร็จก่อนเพื่อนครับ น้องๆอีกทั้งหมดไม่เป็นไรครับเสร็จแล้วทีนี้สอบถามน้องหน่อยครับชื่ออะไรครับคนเก่งของเรา
เด็กหญิงประภาพรเทพเรืองค่ะ
เด็กหญิง
ประภาพร
ประภาพร นามสกุล
เทพเรือง
เทพเรืองนะครับอยู่ชั้นไหนแล้วลูก
ป.4 ค่ะ
ป.4 ใช่ไหมครับนี่คือตอนชั้นป.4 ตอนที่หนูเป็นแชมป์ภาคใต้เนี่ยตอนไปแข่งนั้นตอนอยู่ชั้นไหนครับ
แชมป์ป.1 แล้วถึงป.4 ค่ะ
อ๋อเป็นชั้นป.1 แต่ไปแข่งชั้นป.1 ถึงป.4 ใช่ไหมอาจารย์ คือตอนที่เขาไปแข่งเนี่ยเมื่อ3 ปีที่แล้วใช่ไหม
เขาแข่งทุกปีค่ะ
แข่งทุกปีแล้วชนะทุกปีเลยโอ้โหนี่แหละครับคนเก่งของอนุบาลเปี่ยมรักนะครับขอเสียงปรบมือด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วครับทีนี้สอบถามสัมภาษณ์คุณครูนะคุณครูมากนะครับนี่คือคุณครูที่เราพูดถึงนะครับซึ่งเป็น คนฝึกน้องๆโรงเรียนที่ถ้าเข้ามาดูแล้วเนี่ยจะไม่เห็นหรอกครับว่า โรงเรียนนี้มีของดีอะไรบ้างนะครับแต่พอพูดคุยเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะทราบว่าที่นี่แหละเป็นแหล่งกำเนิดช้างเผือกจริงๆนะครับขอสัมภาษณ์คุณครูนิดนึงครับคุณครูชื่ออะไรแนะนำตัวเลยครับ
ชื่อสุพนีศรีสวัสดิ์ค่ะ เป็นครูประจำชั้นป.5/1
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีความรับผิดชอบที่ต้อง สอนจินตคณิตค่ะ ตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 ค่ะ
ครับ เนี่ยนะฮะก็คือเป็นบุคลากรที่นี่สามารถที่จะฝึกน้องๆจนกระทั่งว่าได้แชมป์ภาคใต้นะครับได้ข่าวว่าชนะแชมป์ที่เข้าไป World Class มาด้วย
ค่ะ
นะครับนี่ก็ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ อาจารย์เทคนิคการสอนของอาจารย์เป็นยังไงครับ
ก็ขั้นแรกก็คือต้องให้นักเรียนมีสมาธิก่อนค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้เรียนขึ้น
นั่งสมาธิไหม
นั่งสมาธิ
อ๋อนั่งสมาธิด้วย
ก็ประมาณ5 หรือ 10 นาทีก่อนจะลงมือค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้องซ้อม การเซตลูก
ครับ
แต่ละเซตลูกคิด
ครับ
แล้วก็ให้นักเรียนเริ่มทำตั้งแต่การบวกหลักเดียวสองหลัก
ครับ
แล้วก็ไปจนถึงระดับสูงก็คือการคูณและการหาร
ครับนี่แหละครับก็คือจะเป็นบุคลากรที่น้องๆนะครับเดี๋ยวเราจะปรึกษากับทางท่านผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็คิดว่า ส่วนที่ท่านอาจารย์ ได้สอนตรงนี้เสร็จจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับโรงเรียนอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ อดใจนะครับว่า NOE Plaza จะนำสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับ มายังน้องๆทุกคนที่อยู่ต่างจังหวัดได้ด้วย เพราะเรามีระบบการให้บริการทางด้านการศึกษาที่เราเรียกว่า e-education services นะครับให้กับ ระบบการศึกษาของไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ ผู้บริหารโรงเรียนนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มาแล้วครับ อันนี้ถ้าเผื่อว่า ทางตำแหน่งที่ผมมาตอนแรกผมก็เรียกผู้อำนวยการนะครับ แต่จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยน้องๆเขาเรียกว่าอะไรครับลูก เรียกว่าลุงออสนะครับ ลุงออสนะครับ เป็นลุงออสของน้องๆ แต่ว่าตำแหน่งของท่านคือท่านผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลเปี่ยมรักนะครับ อยู่ที่อำเภอพนมนะครับ ก็อย่างนั้นเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผม วิรัตสาริพัฒน์นะครับ ทำหน้าที่เป็นผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลเปี่ยมรัก ครับเราเปิดตั้งแต่ปี 2547 ขณะนี้ก็ย่างปีที่ 9มีประชาชนให้การตอบรับด้วยดี
ครับ ครับ นักเรียนตอนนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์
1,450 คนครับ
โอ้ครับ
เราเปิดถึงม.3
แค่ 9 ปีนะครับอาจารย์สามารถจะ
ครับ
สร้างโรงเรียน ที่ผมดูแล้วก็ไม่ได้ใหญ่โตนะครับ แต่ว่ามีนักเรียนตอนนี้ 1,500 คนนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับท่านมีหลักในการบริหารโรงเรียนยังไงครับ
หลักบริหารเนี่ยเราจริงๆแล้วเราเน้นผลผลิตมากกว่าเราไม่ได้เน้นกระบวนการเพราะกระบวนการอยู่ที่คุณครู
ครับ ครับ ครับ
ที่เราในฐานะผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยถ้าเรา มีหลักคิดหรือแนวคิด ที่ลงไปให้คุณครูมากจนเกินไปเขาก็ไม่มีหลักคิด
ครับ
มันต้องเขาเรียกว่าหลักช่วยตัวเอง
ครับ
เราใช้วิถีพุทธเป็นหลัก
ครับ
ในการดำเนินการ
ครับเท่าที่ผมเดินเข้ามาแล้วก็ไปเจอที่ห้องท่านท่านก็จะเขียนไว้ว่าเป็นโรงเรียนบริหารโดยหลักวิถีพุทธ
ครับ
นะครับ ส่วนเรื่องราวลึกๆเนี่ยทางโครงการเอ็นดีจะขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านยาวๆนะครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วก็ในที่สุดแล้วพอทางโครงการโรงเรียนเข้าร่วมโครงการเสร็จแล้วเราจะมี
ครับ ครับ
activity ร่วมกัน ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของทีวีโรงเรียน ซึ่งอาจจะต้องให้บริหารจัดการเรื่ององค์ความรู้เผยแพร่องค์ความรู้ของโรงเรียน
ครับ
เผยแพร่สิ่งที่ดีๆของโรงเรียนอย่างที่เราเสนอ ชุดแรกนี่เป็นจินตคณิตนะครับแต่ว่าไม่ใช่เหลือแค่นี้นะครับ
ครับ จินตคณิต
ที่นี่มีของดีอะไรอีกเยอะครับ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับครับ